สวัสดีครับอยู่กับอะไรของโต๊ปนะครับ ก็ สวัสดีครับ
ของโต๊ปหรือ Yesterday Say Go เนี่ย
อะไรของโต๊ปและ Yesterday Say Go คืออันเดียวกัน
อ่าแชร์ใช่ไหม
เวลาไปอยู่ใน Facebook มันจะเป็น Yesterday Say Go แต่ถ้ามันไปอยู่ใน YouTube อ่ะมันจะคืออะไรของโต๊ป
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Promenada เชียงใหม่นะครับ ก็จะมากินชาบูกันนะ ที่แบบว่าเห็นโปรโมชั่นกันใน Facebook เห็นคนมากินกันเยอะมากเลยก็เลยแบบว่าอยากจะมากินดูนะครับ
ยิ่งแอดเอง
<laughs> ยิง ad เก่งมาก
หิว
อยู่ชั้น2นะครับของ Promenada โซนฝั่งนี้โซนอะไรวะไม่รู้โซนไหนอ่ะ
โซนโรงหนังอะ
โซนตรงโรงหนังอ่ะตรงโรงหนัง เห็นเขาบอกว่ามันมีโปรโมชั่นตอนกลางวันที่แบบว่า ตอนกลางวันเนี่ย
เก้า
ตอน 11 โมงถึงบ่าย 3เนี่ยมากินเนี่ย159 บาท แต่ว่าหลังบ่าย 3มาแล้วเนี่ยราคาปกติมันคือ 199 บาท
อืม
นะครับ แล้วก็มีโปรอะไรอีกไม่รู้อ่ะอยู่ในร้านเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะหน้าร้านเป็นไง นี่ไงตรงนี้
เฮ้ยร้านเขาจะขยายว่ะ โซนใหม่โซนใหม่
เรารีบมากินไปปะวะ
ถ้าขยายโซนใหม่ก็น่าจะมีโปรให้เรามากินอีก
เดี๋ยวถ้าเจ้าของเรียวตะเห็นนะครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เปิดโซนใหม่ชวนผมมากินอีกนะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ <laughs> โอเค นี่ร้านเรียวตะนะครับ อันนี้คือหมูพรีเมียม หมูพรีเมียมนะฮะ
ตัวนี้เป็นเนื้อโคขุนนะครับ ตัวนี้จะเป็น คอหมูพรีเมียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อติดมันนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้แล้วก็รวมกับกุ้งเนี่ยจะอยู่ใน ชุดพรีเมียมที่เพิ่ม 59 บาทนี่นะครับ
ครับผม นี่เดี๋ยวมาดูนี่ดูนี่ อันนี้คือหมู <laughs> พรีเมียม
นี่คือหมูพรีเมียมเนื้อ
พรีเมียมนะครับผม
เห็นเลขไหม
พอลงน้ำแล้วขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
หด
นี่นะจิ้มน้ำจิ้มงานะไอ้
นี่น้ำจิ้มงานนี้ดีนะ
น้ำจิ้มงานี้โคตรอร่อย
เอาแล้วน้ำจิ้มชีสอะครับก็ดี
น้ำจิ้มชีสก็ดี <laughs> นะนี่น้ำจิ้มงาน้ำจิ้มงามันแล้วแต่คนชอบไง
โอ้โห
ละมุน ดีมาก โอ้ จิ้มเยอะไป ส่วนเนื้อเนี่ยเดี๋ยวมันไอ้ขอยืมไปนะ เนื้อเนี่ย
ไม่เล่าเยอะ
มาอย่างนี้ เนื้อวัวเนี่ยเขาจะแล่มาบางๆนะ ก็สั่งได้เต็มที่นะ กินได้ไม่อั้นเลยนะครับอันนี้ แล้วก็อะไรนะหมูไม้ไผ่ ที่อยู่ในไม้ไผ่อ่ะอันนี้ก็ดีนะ
เขาดูดิหมูไม้ไผ่อ่ะ
ไหนวะ นี่หมูไม้ไผ่มาหน้าตาอย่างนี้นะ
หมดแล้วไม้ไผ่หมด
ไม้ไผ่หมดมาในจานแทน ก็ดี ก็ของกินเล่นก็ปีอันนี้อะไรนะ
หมดแล้ว
ท้องปลาแซลมอน อร่อยมาก3จานละ เดี๋ยวดู นี่นะครับแวบ นะ
หนวด
มึงต้องการอะไรจากคุณเนี่ย อันนี้อร่อยจริงนี่อร่อยจริง
อิ่มพอดี
กิน2ก้อนอิ่มกลับบ้านเลย ก็ที่เรียวตะนะครับมีโปรโมชั่นให้เช็คอิน2คนนะคนเป็นคู่2คนเช็คอินนะ แชร์สาธารณะเขาก็จะให้ชีสแบบนี้นะครับมา
ไหน
ชีสแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้คือชีสอะไร
มอสซาเรลล่าชีสนะเอามาแบบ
ยืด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 
ชีสยืดยืดอ่ะ นั่นแหละ
กินไหม
ก็กิน199 บาทเนี่ยกินได้1ชั่วโมง45 นาทีนะครับก็กินได้ไม่อั้นกินเลยแล้วก็ถ้าบวกเพิ่มอีก59 บาทเนี่ยก็จะได้ เนื้อพรีเมียมนะกับหมูพรีเมียมแบบนี้อันนี้เป็นแบบ สันคอพรีเมียมนะครับ แล้วก็จะได้กุ้งขาวเพิ่มด้วยนะครับกุ้งขาวอันนี้เพิ่ม 9 บาท แล้วก็เพิ่มอีก29 บาทได้บิงซูกับ พวกน้ำหวานต่างๆนะเก๊กฮวยอะไรเงี้ย ก็คือกินอ่ะประมาณ200 กว่าบาท แต่ว่าถ้ามากินเฉยๆเนี่ย ก็ไม่สั่งไม่เพิ่มไม่บวกอะไรเพิ่มเลยก็หัวละ199 บาทนะครับแล้วก็สำหรับร้านไหนนะที่อยากให้ผมแบบไปลองกินลองชิมหรือว่าอยากทำคลิปให้นะครับ ก็ inbox เข้ามาได้เลยนะ ก็อยากให้ผมไปทำคลิปให้แบบนี้ก็บอกมาเลยผมอาจจะไปทำให้ติดต่อมาได้นะครับ
ขอบคุณหน่อยเร็วถ้าเกิดสปอนเซอร์เข้ามาขอบคุณหน่อยเร็ว
โอเคฝากไปด้วยนะครับกับเพจ Yesterday Psycho นะครับแล้วก็ Channel YouTube อะไรของโต๊ปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ปากฟ้าร้อน อากาศไม่ยืดอากาศไม่ยืด ยืดหน่อย ไม่ยืดหมูขาด